สบายดีตอนเช้ากับบรรยากาศฝนตกลินพายุฤดูร้อนที่เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนสปปลาว ผมไม่คงออนทัวร์กับการเดินทางขี่มอเตอร์ไซค์เลาะเที่ยวตามเส้นทางวิวธรรมชาติสวยงามครับจากท่าแขกมุ่งหน้าไปทางเมืองมหาไซครับอากาศเย็นสดชื่นมีความสุขในการเดินทางอีหลีของทริปนี้ครับพี่น้องบ่คิดบ่ฝันว่าฝนจะตกแบบปรอยๆแล้วก็ไม่มีลมกระโชกแรงครับมันช่างมีความสุขในการเดินทางอีหลีครับและก็เฮ็ดให้ท้องฟ้าน่าจะกลับมาสดใสอีกเทื่อหนึ่งหลังจากที่ฝนตกติดต่อกัน สองสาม มื้อซ้อนแล้วก็หมอกควันฝุ่นในอากาศก็น่าจะหายไปครับแล้วก็ในคลิปนี้ครับผมขับรถมอเตอร์ไซค์พาชมบรรยากาศวันฝนตกลินในช่วงหน้าร้อนที่เมืองท่าแขกเส้นทางที่เขาจะผ่านบ้านเสียงเลียบและก็ปลายทางที่ท่าฝรั่งวังสีคามครับเป็นเส้นทางที่วิวธรรมชาติภูเขาหินปูนจุดนี้สวยงามหลายครับแล้วก็มาถึงช่วงฝนตกนี่แห้งฟินในการเดินทางครับพี่น้องตากฝนเลาะเที่ยวที่ท่าแขกกับฝนตกลินนี่มันช่างมีความสุขในการมาเที่ยวอีหลีครับ
บนทางเดินแสนไกล ที่ฉันนั้นเดินลำพัง เงาข้างกายคือเพื่อนเดิน อุปสรรคนานาไม่หวั่นไหว พงไพรกว้างใหญ่ไพศาล ตระการตาแท้และเหมาะสม ลิบลิ่วทิวเขาหมอกพรม รื่นรมงามตาเพลินใจความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทาง กับแม่โขงออนทัวร์ กลางคืนฉันนอนดูดาว ตื่นเช้าชมทะเลหมอก
ปลายภูเขาครับบรรยากาศอย่างสวยงามเลยครับ ทะเลหมอกในช่วงหน้าร้อนครับเส้นทางไปท่าฝรั่งวังสีคามกับธรรมชาติกลางป่าภูเขาหินปูนที่เมืองท่าแขกครับ สวยงามมาลีครับน้องมาที่ มือที่พายุเข้าฝนตกเนาะครับคักขนาดนี้เลย เย็นสดชื่นเลยครับโอ้ยสวยงามหลายครับ
เวลาหมุนผ่านเลยไป แต่ใจ
บรรยากาศที่ท่าฝรั่งในวันฝนตกครับ
เหงาความทุกข์ทุกสิ่งโยนทิ้งทุก
ท้องฟ้าสิบโมงมืดครึ้มขนาดครับพี่น้อง
ปล่อย
ฝั่งทางพุ้นครับฝนตกครับ
เดินออกไปเติมแรงพลังดังฝันที่ใฝ่ สุขใจกับการเดินทางความทุกข์ทุกสิ่งโย นทิ้งทุกอย่าง ปล่อยวางแล้วเดินออกไป เติมแรงพลัง รังฝันที่ไป สุขใจ
มาฮอดท่าฝรั่งฝนตกอย่างหนักเลยครับพี่น้องครับบรรยากาศนี่ตอนนี้ก็เริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับอากาศเย็นกำลังดีครับพี่น้องกับบรรยากาศฝนตกดินๆนี่เอากาแฟมาดริบหรือว่านอนอ่านหนังสือฟังเสียงฝนนี่มันช่างมีความสุขในการมาเที่ยวพักผ่อนเลยครับ ฟ้าหลังฝนตกครับที่ท่าฝรั่งวังศรีครามครับ อากาศเย็นชุ่มฉ่ำเลยครับพี่น้องพายุฤดูร้อนครับ ที่เราเดินทางไปต่อครับ ไปหาเลาะเที่ยวบรรยากาศหมู่บ้านกลางป่าธรรมชาติครับ